โตซื้อน้ำแข็งยังหนก
คือเดียว จริงนะบอลแม่งไม่ได้ดูแต่เกมรุกเนาะเย็ดแม่ถ้ามัน รับไม่เสียประตูง่ายครับ
ก็ดูแมนซิตี้ดิยังมา
อย่างไอ้โม อย่างไอ้โมรินโญ่มันทำทีมก็บางทีแล้วก็ นั่งคิด แม่ง ก็ต้องทำแบบเนี้ยแม่งทีมบางทีทีมนักเตะแม่งไม่ดีอย่างเงี้ย
เกมรับก็ต้องมาก่อนนะ อย่างน้อยก็อย่าให้มันเสียง่ายๆเหมือนในแมนเชลซีอ่ะ
อย่างว่าเชลซีแม่งซื้อนักเตะมาเยอะซื้อแต่ศูนย์หน้ากับกองกลางไอ้เหี้ยแม่กองหลังยังโอ้
ลูดิเกอร์กับไอซูม่าสองตัว เขาดูเดี๋ยวลิเวอร์พูลฟานไดเจ็ดแปดเดือนไม่ไม่ ไม่ได้เล่นเนี่ย
โอ้ เอาไอ้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอวะ
เอาไอ้กองไอ้นั่นไงมันเล่นหลัง
มาติดนะ
พวกมาติดพวก
โกเมสอ่ะแต่มันเด็กนี่โกเมส ไอ้ประกันโหนกทำยังไงหรอมอไซค์
ยัง
สองปีเหรอหรือปีหนึ่ง
ของปีแล้วมั้งต้องไปตรวจสุขภาพก่อน
โอ้มัน มันไม่ตัดเหรอ
ตรวจสุขภาพตรวจตรวจไอ้ ตัดแล้ววันแล้วสามปีไม่ตัด
ถ่ายเอาอะไรหน้ารถเฮ้ยยกไปสูงๆเออมันจะได้เห็นเนี่ยให้มันไม่
ไอ้หนูลงมานานยังอ่ะมาโคราชหรือว่าเพิ่งลงมา
ไม่รวมกันนะ
ต้องตรงโซนคอนโซล
ลงมาตอนไหน
ใช่ไหมให้มันเห็นรถข้างหน้ารถหน่อย
ต้องเป็นไม้เนี่ยเอาไม้มันมีไม้ไม้เป็นไม้จับอยู่อยู่ไหนอะ บ้านเรา
อยู่ในกล่องใหญ่
เออ ไว้ให้มัน
เออเนี่ยเออเนี่ยเขาเรียกถ่ายกี้นี่มันเห็นแต่หน้ารถตัวเองมันจะเห็นอะไรล่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณก็ไปตัดต่อ ตัดไม่คุณ
ตัดออก
โตไปซื้อกาแฟร้านไหนหนู
ไปอะไรวะ
เมื่อเช้าอ่ะ
ไอ้ ตรงไอ้ตลาดเนี้ย เก้าบาท ถ้าใส่ชา
โนโนบิชะเหรอ
เออถ้าใส่ไข่มุกด้วยก็ยี่สิบสี่บาท ว่ามันหวานมันดิ ไอ้ที่ว่าเขาโฆษณาไงตัวเนี้ย
ไอ้ตลาดใกล้ๆกับไอ้ร้านเจ๊หมวยป่ะที่ซักผ้าป่ะ
โนบิชา
ไอ้ตรงตลาดไอ้ที่ว่าที่
ก็ที่เขาซักผ้าอัตโนมัตินะ
ใช่แบบนี้หรอ
โซนที่มันเป็นตึกอะ
เออเออเออ
ที่ผู้หญิงสะทอมขายสองคนอะ
เออ
โนบิชาเนี่ยเขาเรียกโนบิชา
ถ้าไม่ใส่ไข่มุกก็สิบเก้าบาท
เออ แต่กินบ่อยใช่ไหมสั่งใช่ไหม
ก็มีหลายรสนะแล้วแต่ชอบแต่
ใช่มีมะพร้าวมีอะไรอ่ะแล้วพายายไปเหรอเช้า
ว่ามันอร่อยดี ไปคนเดียว
ฝนไม่ตกเหรอ
โอ้โหหน้ามืดเลยอะไอ้เหี้ย
ยาย นึกว่าโดดไปหาหมอทีแรก
อยากจะไปอยู่
เราต้องเข้าซอยไหนนะตัวเอง ซอยไหนใช่ไหมซอยนี้นะ
ตอนไอ้ซอยไหนอ่ะ เออซอยสอง ตรงไปเรื่อยๆโรงพักก็ดูดูโทมไอ้เนี่ยใครก็อยากจะเป็นตำรวจ เพราะอะไรแม่ มีแต่เมียน้อย เลี้ยงเมียน้อยได้สบาย
สร้าง
นึกถึงนี่เนาะสามสิบบาทเนาะจอมสุราง แม่งรถที่แน่นเนี่ย
อืม
เดินนี่จะชนกันตาย ทีงสี่ห้าแสน วันนี้ห้าสิบบาทไม่ใครจะเอาเลยเนี่ยห้าสิบบาท
อะไร
เนี่ยที่สี่ห้าสี่ห้าแสนนั่นเนี่ยเป็นล้านน่ะ
รอบสัปดาห์อาเซียนสัปดาห์นี้มาติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งของเมียนมา
ขายอ่ะ ใครขายทีสองหมื่นอ่ะเช่าเดือนสองหมื่นอ่ะ
นายอะนะ
เนี่ยไหนเนี่ย
ไม่มีแล้วมั้ง
ก็บอกห้าสิบบาทก็ไม่มีใครก็มาจะตั้งเลย
เออ
เนี่ยที่ว่างๆนี่ก็เสีย ทุกเดือนทุกเสียตังค์เนี่ยให้เขาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ปล่อยหมดมั้ง ย่านธุรกิจหายหมด อยู่รอบนอกไปอยู่เซฟวันหมดแล้วเนาะ
ก็อย่างไงในบัตรเกาะเยอะกว่า
อืมน่าจะอยู่ไหนบ้าง
แต่เซฟวันก็ส่วนเซฟวันมันอันนั้นมันโซนมัน ไป น่าจะโซนโซนนู้นเลย
ไม่เกี่ยวกับอะไรวะพูดถึงเมื่อก่อนก็เห็น
ทำเลไม่ดี
ทำเลไม่ดีเหรอ
รถมันติดไงเขาก็ไปอยู่ข้างนอก นั้นมันพวกนักศึกษามันเยอะ ที่ที่มันถูกด้วยมั้งที่มันแพงก็มันมีแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยไปละ ตรงนู้นมันใหญ่ทำใหม่ฝั่งตรงข้ามก็มีที่ที่จอดรถ ตรงนี้ไม่มีที่จอดรถนะ
ก่อนมีใครก็บอกเสือนอนกินนะสบายนี่มีสองมีสองล็อกนี่สบายเลย สี่แสนห้า
มันก็สบายแต่ถ้าเก็บ
เจ็ดแสนห้าเย็ดแป้
มันไม่เก็บก็
<laughs> อันนี้จะปล่อยห้าสิบบาทไม่จะปล่อย ไม่เอา ทำไมไม่เหมือนขอนแก่นก็อยู่ในเมืองไม่เหรอวะไหนอ่ะใช่ป่าวะ อืมโซนอย่างนี้ป่าวะ
ขอนแก่นที่ไหน
ขอนแก่นก็มีไนท์อย่างนี้นะเดินเนี่ยเดินตังตรง
อ๋อถนนคนเดินเหรอ
เออ
มี
หรือว่า
ไปไหนเนี่ย
แก่งแย่งหรือว่า
นี่ไงชื่อจังนี่
ถึงบ้านจัง
เออบ้านอยู่จังบ้านอยู่ไหน
ลืมเหรอ
มันต้องเป็น คอมนะไม่ใช่อย่างนี้
ไปแล้ว
นี่มันทำทำให้
ใช่
ถึงไหนตอนไหนนะ
เห็นบ้าน
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เงยเงย
ไว้วันที่สามเอ็ดก็ว่าจะไปหาหมอก่อนตรวจ ไปเอาไปรับรองแพทย์ก่อน แล้วก็ประมาณสักสี่โมงค่อยเดินทาง
สี่โมงเช้าหรือสี่โมงเย็น
สี่โมงเช้า ตรงไหนหนองน้ำขายตรงไหนน้ำแข็งอ่ะ
ตรงขวามือ ร้านไหนเจ๊กเนี่ย แต่ที่มันขายเหมือนไอ้ ลอตเตอรี่อ่ะโต๊ะขายลอตเตอรี่อ่ะ เอานี่ไงหนูจะเช่าชุดกันนี่ไงหน้าบ้านก็มีเนี่ยอือ
มีมีเยอะมีแถวนี้ก็มีมีแถวนี้โซนแถวนี้ก็แต่งงานก็มี
เออ เออ
โซนที่ว่า
จ้ะ
ตรงแถวปั๊มปตทปั๊มปั๊มปั๊มเชลอะโซนเนี้ย
จะเช่าชุดก็นี่ไง
แล้วก็โซนนู้นแถวสวนมะยมอ่ะ
หรือมันแพง
เพราะมันไม่ที่เกี่ยวว่าแพงมันไม่ถูกใจมันมั้ง
มันไม่ได้ชุดแบบนี้แต่